ถ้าสูงขึ้นไปเลยเนี่ยเพราะ
ตัวนี้ก็เป็นตัว เอ็น เอ เอส Storage นะครับยี่ห้อ Synology ใส่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลูกครับ รุ่น อาร์ เอส หนึ่งสองสองหนึ่งบวก มาดู racking นี่ racking ใส่หกเทแล้วก็ระบายลงไปเนาะ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็กๆด้านหลังครับนี่พัดลมสองตัว ครับ มี ยู เอส บี ไฟไอมี ยู เอส บี สองช่อง มี eSATA นะแล้วก็มี Transport นี่ อ้าว โอเคเวลาใส่ครับก็วางแบบนี้ครับ
ตัวใหม่
ตัวใหม่ระวางนี้ครับ อ่ะเรียบร้อยแล้ว อ๋อมีล็อกแล้ววะเนี่ย
มันต้องไข่น็อต
เอาไข่น็อตเหรอ
ไข่ทอด
อ๋อไข่ตรงข้อตูด นึกว่าใส่แล้วล็อกไว้นี่เลย <laughs> ต้องไขน็อตด้วยเนาะ
อืมมียึดน็อต
น็อตหลัง
อืมตรงไหน
อืมหลังเราค่อยยัดเข้าไป
ทางดู
จิ้มตามนี้นะครับ จะใส่หกเทแปดลูกเป็นเท่าไหร่ หกเทแปดลูกเป็นเท่าไหร่
หกเท
สิบสอง
หกแปดสี่สิบแปด
สี่แปด เทราไบต์ โอ้โหสุดยอด
หกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบ
นี่ครับคือสายไฟครับเป็นตัวงอครับเวลาใส่ไปนี้ นะครับมีอย่างนี้
มันน่าจะมี โอ เอส ของมันตัว
ไม่ใช่สายแบบนี้เนาะเนี่ยแบบนี้ต่อแบบนี้ครับไอ้นี่มันจะเป็นต้องต้องสายพิเศษ จะให้หายครับหายก็ ใส่ยากเลยนะครับสายนี้
ถ่ายโอนเป็นเป็นเทแบบนี้ ก็ปี้ธรรมดามันจะไม่หลุดเหรอ